สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ มาตามคำเรียกร้องของเพื่อน เอฟ ซี นะครับ หลังจากได้ดูองค์น้ำหมากของลุงมหาไปแล้วนะครับ องค์นี้อยากดูอีกรอบหนึ่งครั้งก่อนนี้เร็วเหลือเกิน พ่อใหญ่มหาพลิกไปพลิกมาดูไม่ทัน ท่านว่าอย่างนั้นนะ พ่อใหญ่มหาพลิกเร็วดูไม่ทันเลยเอามาให้ดูใหม่ แล้วขอบคุณเพื่อน เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่ขอเปิดราคาพระสมเด็จพระใหญ่มหามานะครับ แต่ช่วงนี้ยังยังไม่ได้ปล่อยนะเพื่อนๆ เกือบ ยี่สิบ ท่านแล้วนะครับที่ที่ดูพระพ่อใหญ่มหาเนี่ย แล้วถูกใจขอเปิดราคามา เพื่อนๆเห็นแล้วก็ ก็คงเข้าไปอ่านดูก็ คงเห็นนะครับว่าใครขอเปิดราคามาในคอมเมนต์นี่แหละครับ แต่พ่อใหญ่มหาก็ บอกว่ายังยังไม่ได้เปิดนะครับตอนนี้ยังปิดอยู่ <laughs> นะครับศึกษาสะสมเรียนรู้ ด้วยความสุขส่วนตัวไปก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าหากว่า บุญบารมีบุญสัมพันธ์กันจึงได้เจอท่านนะเพื่อนๆก็ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาไป พลางๆก่อนนะครับ เมื่อไร เมื่อถึงคราวที่ท่านจะมาก็มีเหตุอันจำเป็นต้องได้ครอบครองอยู่ดีแหละครับนะ ต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้ที่เพื่อนๆฟังแล้วเป็น เป็นความสุขของเรานะครับฟังแล้ว มีความยินดีฟังแล้วมีความศรัทธาเฉพาะตัวของพวกเรานะครับต้องขอบคุณเพื่อน เอฟ ซี มาณโอกาสนี้นะครับอย่างองค์นี้เพื่อนๆดูนะดูผิวไปช้าๆนะ ดูผิวท่านเนี่ย เรียกว่าคล้ายกับผิวดวงจันทร์ท่านว่าอย่างนั้นนะเพื่อนๆ พ่อมหาไม่ได้พูดเองหรอกครับผิวผิวคังคกอย่างเงี้ย ผิวผลมะกรูดอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ ก็บ่อน้ำตาอย่างเงี้ยหลุมอุกาบาตอย่างเงี้ย ก็ ครูบาอาจารย์ท่านก็เปรียบเปรยไว้นะครับ เกศเนี่ยเหมือนรูปไข่วงลีเลยนะเพื่อนๆ โคนเกศนี่ก็อวบปลายแหลมจดที่ซุ้มระฆังเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นนะแล้วก็ นี่นะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะ องค์องค์สีท่านในสี เรียกว่าสีน้ำหมากนะเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาก็ก็จะแตกต่างกับ องค์ชัดหมากนะสีวรรณะแตกต่างกัน สีนี้ไม่อยู่ในจำพวกสิบเก้า สิบแปดสีที่ครูตียมประไว้ได้กล่าวไว้แต่ว่าเป็นองค์น้ำหมากนะ เนี่ยดู ดูปูนเปลือกหอยสิเพื่อนๆดูเขาผุดูเขาพังดูเขาสึกกร่อนไปตาม ไปตามธรรมชาติน่ะเห็นไหมครับ อย่างเงี้ย โดยเฉพาะโคนเกตท่านเนี่ยโอ้โหตกท้องช้างเลยนะเพื่อนๆนี่ยุบ แล้วก็สะบัดขึ้นมาพาดผ่านซุ้มระฆัง เนี่ยปูนเปลือกหอยองค์เนี่ยเป็นปูนเปลือกหอยดิบนะเพื่อนๆปูนเปลือกหอยดิบ เพื่อนๆดู ดูนะครับดูความสากดูความไม่ละเอียดดูความเป็นหลุมเป็นบ่อของพระสมเด็จ ดูความไม่เป็นธรรมชาติของสิ่งที่มนุษย์ปรุงแต่งขึ้นนะ ถ้าถ้ามนุษย์ปรุงแต่งขึ้นดูเขาก็จะเป็นแบบประดิษฐ์ประดอยอ่ะเพื่อนๆประดิษฐ์ประดอยเนาะ ยังไงก็ดูเหมือนประดิษฐ์ประดอยแต่ว่าความเป็นธรรมชาติของท่านเนี่ยเห็นไหมครับ เม็ดเม็ดแดง เศษอิฐพระส้มกอกำแพงนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับ อย่างเงี้ย เม็ด กลมเหมือนกับเหมือนกับลูกปืนอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อนๆอย่างเงี้ยมันแปลกมหัศจรรย์มากเลยนะ เหมือนกับ เหล็กไหล สมัยก่อนเขาเรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์นะเพื่อนๆนะ เนี่ยกลมมนสวยเลยทีเดียว เดี๋ยวจะให้เพื่อนได้ดูแบบใกล้ๆนะ เราดูกันแบบ ดูกันแบบไกลๆ เพื่อนๆดูพระโอละท่านหรือหน้าอกท่านนะ นะ แล้วก็ดู เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็มีเส้นเนี่ย ครูบาอาจารย์หลายท่านมองหาพระสมเด็จที่มี เส้นตัดฐานองค์สิงห์ ฐานหมอนรองสิงห์นี่คือฐานหมอนรองสิงห์นี่คือซุ้มระฆัง ใต้ซุ้มระฆังหรือว่าใต้ซุ้มเรือนแก้วเนี่ยจะมีเส้นบางๆขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นตรงนี้นะครับ พิมพ์นี่หายากนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆนะครับ เป็นยุคชาวบ้านจริงๆที่ทำแบบนี้นะ เพื่อนๆดู เม็ดนี้เป็นเม็ดเหล็กไหลกลมนะ กลมเหมือนกับลูกปืนเลยนะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับ ท่านเป็นของท่านนะ ท่านเป็นธรรมชาติของท่านอย่างเงี้ย เราดู เม็ดแดง เม็ดพระธาตุ ให้เพื่อนๆได้ดูแบบใกล้ๆเยอะหน่อยนะครับ สีน้ำหมากนะเพื่อนๆไปดู สีน้ำหมากมายังไงพ่อใหญ่มหาก็ว่าตามครูบาอาจารย์ท่านแหละครับ องค์น้ำหมากตอนนี้ทราบว่าไปอยู่สิงคโปร์แล้วนะครับองค์น้ำหมาก หรือ ไปอยู่แต่ก็คงไปอยู่กับผู้ที่มีทุนทรัพย์นะเพื่อนๆธรรมดาแหละครับ ไม่ว่ากันว่าบุญบารมีนะ ท่านเป็นเศรษฐีท่านเป็นข้าบดีเพราะว่าท่านมีบุญบารมีเก่าที่ทำไว้ เกิดมาท่านก็มีทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองนะอนุโมทนาบุญด้วย ส่วนพวกเราไม่มีพออยู่พอกินแล้วก็ทำไปนะเพื่อนๆชีวิตคนเรามันน้อย นะครับ เกิดมาชาตินี้ได้มาพบบัณฑิตได้มาพบพระอริยสงฆ์ก็ถือว่าเป็นบุญของเราแล้วนะ อย่างเงี้ยเพื่อนๆดูดู ดูความเป็นหลุมเป็นบ่อนะ อย่างนี้ตัดประเด็นปลอมแปลงเจ๊ออกไปได้เลยนะครับคนที่มองพระองค์นี้แล้วบอกว่า บอกว่าเป็นอย่างอื่นนะบอกว่าไม่แท้บอกว่าเลียนแบบบอกว่าปลอมนั่นนั่นแสดงว่าโอ้โหท่านบังตาเลยนะท่าน เป็นบุคคลที่แบบปะทะปรมะเนี่ยนะ บัวอยู่ใต้ตมเลยนะ เพียงแค่ว่าพิมพ์เนี่ยไม่เหมือนกับพิมพ์ที่ท่านขายได้ท่านก็บอกพระคนอื่นนี่เจ๊ปลอม พิมพ์ไม่นิยมไปเลยนะ สุดท้ายท่านเหล่านั้นก็จะไม่เหลืออะไรนะเพื่อนๆไม่เหลืออะไร ดูผิวดูวรรณะ ดูความงาม วรรณะท่านนี้พระยามหาชอบนะครับองค์เนี้ย ประทับใจ จนจัดให้เป็นองค์ประจำกายอยู่เกือบปีนะองค์เนี้ย เพื่อนๆดูด้านหลัง สีผิววรรณะท่านทำให้นึกถึงองค์กวนอูนะเพื่อนๆองค์กวนอูซึ่งเป็นพระในยุคกลางพระพิมพ์ของช่างหลวงศิษย์องค์กวนอูสีวรรณะอย่างนี้เลยนะแตกอย่างนี้เลย องค์กวนอูนะครับ กวนอูก็เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ความกตัญญูนะ แม้กระทั่งศัตรูเนี่ยก็ยัง ก็ยังสร้างอนุสรณ์สถานระลึกถึงท่านกวนอูนะเพราะว่าความ กตัญญูของท่านนี่ ท่านเป็นคนที่ใหญ่สูงหน้านี่ใหญ่มากหน้านี่แดงเหมือนลูกตำลึงเลยทีเดียวเป็นนักรบนะ ที่ซื่อสัตย์ ขนาดศัตรูเนี่ยก็ยังยอมก้มกราบไหว้สักการะนะเพราะความซื่อสัตย์ของท่าน หน้าท่านจะแดงเหมือนลูกมะเดื่อนี่ก็เหมือนกันก็เปรียบเปรยว่าเป็นองค์กวนอู เพราะว่าแดงเหมือนลูกมะเดื่อนะเพื่อนๆเห็นไหมครับดู นี่คือเม็ดพระธาตุนะ ดูเม็ดนี้สิครับเพื่อนๆคลาสสิกนะครับเม็ดเนี้ย นี่เม็ดนี้นะ งดงามสวยงาม เห็นไหมครับเนี่ย เม็ดพระธาตุนะเพื่อนๆไม่ใช่อื่นไกลเม็ดพระธาตุ ดูรอยยุบรอยแยกรอยแตก ดูให้อิ่มเลยนะครับคลิปนี้เนี่ยเม็ดเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำ เนี่ยเม็ดพระธาตุ ดูเข้าไปใกล้ๆเห็นไหมครับรอยปิรอยแตก ครับแขวไซครับอนาคตอย่างนี้แท้ร้อยตานะ แท้ร้อยตาแท้ตาเปล่านะถ้าหากก็ใครมองว่าเป็นอื่นเนี่ย คืออยู่ที่ตัวท่านแล้วนะครับไม่ใช่อยู่ที่ ไม่ใช่อยู่ที่สมาคมชมรมหรือบุคคลรอบข้างท่าน อยู่ที่ตัวท่านล้วนๆนะ ดูสิครับเพื่อนๆดู เม็ดแดงเม็ดดำอย่างเงี้ย นะครับเม็ดแดงเม็ดดำ หินหลุมอุกาบาตหลุมดวงจันทร์ก็เป็นอย่างเงี้ย น้ำกัดน้ำเซาะน้ำเงี้ยน้ำกินก็เกิดมาอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ ยิ่งดูยิ่งลึกซึ้งนะองค์เนี้ยโอ้โหเม็ด เม็ดแดง เศษอิฐผสมก่อกำแพงนะเพื่อนๆนะ พญาศรีแจงบอกว่ามีกูแล้วมึงไม่จนนะนี่แหละ มีสมเด็จวัดระฆังแล้วจึงร่ำรวยมั่งมีสีสุขเมตตามหานิยม เพราะมีมวลสารของพระสมก่อกำแพง เพื่อนๆดูเม็ดนี้นะเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะหรือว่าสมัยก่อนเรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์เนี่ยดำๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะ เนี่ยเพื่อนๆดูด้านข้างสิครับโอ้โห คุณพระคุณเจ้านะ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองคำ หลากหลายนะในเนื้อพระสมเด็จเนี่ย เม็ดพระธาตุเห็นไหมครับเนี่ย เม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำ เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำ โอ้โหเนื้อเนี่ยสวยงามฉ่ำมากเพื่อนๆดูสิครับนี่ โอ้โหเอาองค์นี้ใส่กรอบทองนะเพื่อนๆใส่กรอบทองฝังเพชรนะโอ้โหไม่คุณเอ้ย เนี่ยเพื่อนๆดูดูเม็ดพระธาตุนี่นะ เนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดพระธาตุเม็ดนี้สิครับ โอ้โห เหมือนเพชรเลยนะ เนี่ยเม็ดดำ แล้วก็มาเจอกับ แคลไซต์อนาโคไนท์ขึ้นอีก เนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดนี้ เหมือนเหมือนเหมือนหินเลยนะเหมือนหิน ใสเป็นแก้วเลยนะเพื่อนๆเนี่ย นี่คือด้านข้างท่านนะ ด้านข้างองค์นี้จัดจ้านจัดจ้านสวยงามกว่าทุกจุดนะเพื่อนๆด้านข้างเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นพระเก่าพระพระเก่ามากๆยุคต้นอ่ะสองร้อยปีนะองค์นี้เพื่อนๆยุคต้นสองร้อยปีอ่ะองค์นี้ วันนั้นท่านจึงสวยงามขนาดนี้ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับ โชคดีมีชัย ปลอดภัยจากโควิดนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆดูแล้วชมแล้ว ถูกอกถูกใจอยากขอเปิดราคาก็ลองพูดมาดูนะครับ ลองพูดมาดูว่าชอบไหมเปิดราคาไหม เป็นยังไงเรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับสวัสดีครับ